กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับตัวละครอย่างน้องเนลนั่นเองนะครับผมจัดมา C4 เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้มีการปลด C4 หรอกอีกหลายวันเลยแหละนะครับผมกว่าจะมีการปลดเนาะก็จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า C0 มันคุ้มค่าไหมเท่าที่ผมลองนะโอ้โหกดเถอะนะครับผมใครยิ่งมีงินนะ กดเถอะนะครับผมมันเก่งจริง ๆ ตัวละครตัวนี้อ่ะแล้วก็ damage ส่วนตัวเขามันก็จะค่อนข้างสูงเนาะซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวสั้นๆว่าเฮ้ยเราควรจะใส่ของอะไรนะครับผมและน้องเนลเนี่ยมันควรที่จะเล่นแบบไหน หากพร้อมแล้วนะครับผมก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยนะ ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆ มีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกันเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วย หากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะ มาทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการบิวกันเลยดีกว่า ซึ่งเอาตามที่เขาแนะนำเนาะเขาก็จะแนะนำเป็นทางด้านของ damage ผิดปกตินำเลยนะครับผมอัตราคริแล้วก็ critical damage นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ อัตราคริผมขอให้อยู่ที่ประมาณสัก 50% ขึ้นไปกันแล้วกันเนาะสำหรับน้องเนลแต่ก็อย่าลืมด้วยนะครับผมเขามีทางด้านของคริส่วนตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25%เลยนะ ก็อาจจะไม่ต้องใช้เซตคริมากขนาดนั้นก็ได้ แล้วก็ cri damage นะครับผมก็ใส่ติดมาด้วย เอาจริงๆผมว่า cri damage อะน้องได้มาจากทางด้านของพวกอาวุธ artifact อะไรต่างๆนานาแล้วผมว่าถ้าดีๆนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดคริมันก็จะไม่มี cri damage ใช่ไหมล่ะ ต่อให้เราจะมี cri damage สูงแค่ไหนไม่ติดคริทีคือชิบหาย ดังนั้นก็อัตราคริสูงๆไว้ก็จะยิ่งดีนะครับผม แล้วก็ damage ผิดปกติประมาณนี้เนาะ สิ่งที่ควรทำแต่ผมก็อยากให้ติดทางด้านของท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น เดี๋ยวจะไปพูดถึงว่าทำไมถึงมีติดท่าไม้ตายมาหน่อย ส่วนทางด้านของออฟอื่นๆนะครับผม อันนี้ผมอัพ skill ไว้เป็นประมาณนี้นะ ของยังไม่พอนะครับผม แล้วก็เราไปดูตราประทับที่ผมใช้ดีกว่าแม่งโคตรกาก <laughs> อาจจะเป็นทางด้านของโบนัสสายทะลวงเหมือนเดิมนะครับผมที่เราใช้อัตรา critical cri damage นะครับผมอัตราการชาร์จถ้าไม่ตาย ถ้าจะให้แบบแรงๆเลยนะ ผมว่า damage ผิดปกตินะครับผมหรือไม่ก็พลังโจมตีก็ได้ใช้4ออฟโอ้โหโคตรแรงนะครับผมหรือว่าจะเป็น พลังโจมตีก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ แต่อย่างไรก็ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปขึ้นตราประทับที่มันติดตีลงป้องกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะลงป้องกัน2เลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอัปเกรดต่อไปเนาะอันนี้ก็ถือว่าแม่งไม่ได้ดีอ่ะขนาดไม่ได้ดี damage แม่งหูยังแรงเลย <laughs> แล้วก็ต่อไปครับช่องตรงกลางนะครับผมลงพลังป้องกัน2โคตรสวย ผมมีทางด้านของเซตอยู่ที่ประมาณเกือบ100นะครับผม ตัวนี้มั้งเนี่ยดูดิ100มีโอ้โหแต่ที่ได้ใช้อ่ะแทบไม่มีเลยลงพลังป้องกัน2กูละเหนื่อย <laughs> เหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมบอกไปอัตราคริ damage คริพลังโจมตีหรือ damage ผิดปกติก็ได้ อัตราชาร์จติดมาก็ดีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือทางด้านของโบนัสผิดปกติ อันนี้จำเป็นจะต้องใส่นะ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปใส่เป็นโจมตีเลย ทีนี้ออฟรองก็ขึ้นอยู่ที่ดวงท่านผู้ชมนะครับผมว่าจะตีลงอะไรขนาดยังไม่ได้ปลดประทับ 30 นะ บอกเลยว่าจบคอนเทนต์ไปเยอะมาก แล้วก็ต่อไปนะครับผมตัวนี้เราจะใส่เป็นทางด้านของพันธะน้องเนลซึ่งก็หาได้จากกิจกรรมปัจจุบันนะครับผมมีแค่ชิ้นเดียว ต้องรอทางด้านของกิจกรรมนะครับผมวันที่8ใช่ไหมประมาณศุกร์หน้านะครับผมเราน่าจะได้ใช้แบบเต็มที่อันนี้ก็ถือว่ายังไม่เต็มที่นะครับผมสำหรับน้องเนลโดนตัดแข้งตัดขาไปเยอะแล้วก็ ทางด้านของคอประทับ ตรงนี้นะครับผมควรที่จะอัพด้วยเพราะว่ามันได้หลายอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ 37% 6% นะครับผมเอ้ยจาก5เป็น 6% เป็น25แล้วก็ทำให้ลดต้านทานทุกสายลงนะครับผมเน้นย้ำว่าต้านทานทุกสายลงนะก็จะอยู่ที่ตรงนี้มันจะไม่ได้อยู่ที่สนามรบแบบตัวอื่นๆแล้วก็อยากให้ทุกคนขัดครับผมใครที่ดองมันมีการันตีให้2รอบใช่ไหมในอีเวนต์นะครับผมใครที่ดองมาก็เอาไปอัพซะตัวละครนี้คุ้มแน่นอนครับผมC0 ก็คุ้มแล้วแล้วก็เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูทางด้านของฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับผมเราจะไปดูวิธีการเล่นเนลกันนะครับผมว่าน้องเนลเนี่ยมันควรที่จะเล่นแบบไหนทีนี้ skill สนามรบของน้องเนลเราควรรู้เลยว่าน้องเนลจะมี skill สนามรบอยู่ประมาณ2ประเภทด้วยกันประเภทแรกนะครับผมคุณดูที่หลอดตรงนี้มันจะเหมือนกับพวกโทชิโร่หรือแม้กระทั่งไอเซนใช่ไหมแต่การทำงานมันแตกต่างกันนะแล้วก็จะมีทางด้านของสนามรบอีกแบบหนึ่งก็คือเวลามันครบ 15/15 แบบนี้เราจะสามารถกดใช้เริ่มแรกเอาอะไรดีไอตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันให้มาเต็มเนาะกดทิ้งไปเดี๋ยวเราจะ reset แล้วก็เริ่มใหม่กันซึ่งวิธีการเก็บผมอยากให้ทุกคนนึกถึงทางด้านของเบียคุยะถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นจุดแต่การทำงานมันคล้ายกันเลยเว้ยอย่างเช่นนะครับผมตัวละครน้องเนลกด skill ต่อสู้เห็นไหมมันจะเก็บเป็นพลังงานแบบนี้แต่ว่ามันจะโจมตีปกติได้ด้วยนะผมจะขออนุญาตเก็บจนเต็มปุ๊บนี่แหละอันนี้คือการเก็บพลังงานสนามรบและมันทำงานเหมือนกับเบียคุยะยังไงเรามาดูกันดีกว่าตัวนี้นะครับผมขอแค่เราเป็นการโจมตีปกติมันจะมีการหักใช้เลยเห็นไหมมันจะต่างจากเบียคุยะตรงที่ว่าเบียคุยะจะต้องกดไอ้ skill สนามรบมันถึงจะทำงานแต่น้องเนลนะครับผมแค่โจมตีปกติทำงานแล้วเห็นไหม เห็นไหม แบบนี้นะครับผมดูอาจจะไม่ออกเดี๋ยวเอาเป็นสีแดงดีกว่าเห็นไหม skill สนามรบน้องเนลทำงานเรื่อยๆครับผมปุ๊บ นอกจากนั้นนะครับผมก็ยังจะมีทางด้านของ stack ไอพิษหรือว่ากัดก่อนใช่ไหม stack กัดก่อนนะครับผมของน้องเนลก็จะมีการทำงานด้วย feel เหมือนกับงินเหมือนกันนะครับผมการเก็บ stack ก็ถือว่าแม่งตัวละครนี้เล่นง่ายดี ประมาณนี้ครับทุกครั้งที่เขาเนี่ยได้มีการใช้ skill สนามรบมันหักไปใช่ไหมมันจะเอามาเพิ่ม skill สนามรบไอแบบประสานดังนั้นก็2แบบนะครับผมก็จะง่ายๆแบบแรกคืออะไรนะครับผมก็คือการกด skill หรือว่าการโจมตีปกติเล่นน้องเนลนะเพื่อที่จะมีการเก็บนะครับผมแบบนี้เลย พอเก็บเสร็จนะครับผมให้ทุกคนสลับไปเล่นตัวละครอื่นเนี่ยแค่นี้มันก็จะมีการหักใช้ skill สนามรบสนามรบแบบแรกก็ทำงานแล้วต่อไปสนามรบแบบที่2ก็คือทุกการที่หักใช้ใช่ไหมมันก็จะเอามาเพิ่มพอเรา 15/15 แล้วเราก็แค่กด skill ไปนะครับผมแบบนี้ นะครับผมเป็นยังไง โคตรที่จะเฟี้ยวเล่นง่ายนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างน้องเนลอันนี้เราจบไปแล้วนะครับผมกับทางด้านของ skill สนามรบกันนะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ ulti น้องเนลกันเลยดีกว่านะครับผมกด ulti ไปครับน้องเนลจะเข้าสู่ร่าง2นะเป็นร่างม้านี่นะครับผมทิมไป1ทีครับแล้วก็จะมีโล่ซึ่งพยายามอย่าให้โล่น้องเนลแตกกันแล้วกันนะครับผมอาจจะมีพวกบอสด่านบางด่านที่มันตีแรงโคตรแรงมากๆเลยอ่ะ <laughs> มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูตัวนั้นมันก็อาจจะทำให้เนลเกราะแตกซึ่งการที่เนลมีเกราะมันจะทำอะไรให้ดีขึ้นก็คือน้องเนลจะได้พลังโจมตีที่มันสูงขึ้นนะครับผมและเวลาน้องแปลงร่างมาเนี่ยมันจะไม่ได้มี stack อะไรเลยนะดังนั้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับผมแล้วก็กดทางด้านของปัดป้องไปเลยนะครับผมปัดป้องจะมีการกดค้างนะน้องเนลก็จะโจมตีแบบนี้ซึ่งการโจมตีทุก skill ของน้องเนลนะครับผมจะมีการใช้พลังงานตัวนี้เห็นไหม3จุดซึ่ง3จุดเราได้มาจากไหนเราได้มาจากการที่เราเล่นก่อนหน้านี้นั่นแหละเราสามารถเก็บได้นะครับผม แล้วก็กดใช้ไปครับเห็นไหมเวลากดใช้นะครับผมมันจะมีการกิน stack เรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ stack นอกจากที่เราเนี่ยจะ ใช้จากตรงนี้แล้วใช่ไหมถ้าเรามีเยอะนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการกดค้างก็ได้กดค้างมันก็จะเป็นท่าชาร์จแล้วมันก็จะมีการกิน stack เหมือนกันอ่ะพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่มันจะทำให้น้องเนลโจมตีได้เนาะนี่อย่างเช่นผมให้ดูใช่ไหมน้องเนลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเก็บพลังงานร่างแรกเนี่ยได้ไวแต่ว่าไอ้ร่าง2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับผมเห็นไหมว่ามันเก็บค่อนข้างที่จะช้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอัตราการชาร์จถ้าไม่ตายเลยน้องเนลจะกลายเป็นตัว DPS แบบเต็มที่นะครับผมเพราะว่าต้องยืนในสนามค่อนข้างที่จะนานมากก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเอาเป็นว่า skill ต่อสู้ของน้องเนลเนี่ยมันจะมีการไม่ดิ skill ของน้องเนลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชาร์จหรือว่าปัดป้องสวนกลับมันจะมีการกิน stack ตรงนี้นะครับผมดังนั้นก็เก็บให้ได้เยอะๆก่อนเข้ากันแล้วกันแล้วมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งผมจะพาทุกคนไปดูที่อะไรวะตาประทับคอยิ่งน้องใช้ stack ตรงนี้มากเท่าไหร่ก็จะทำให้ damage ulti ที่จะปล่อยออกมาเนี่ยแรงขึ้นประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วพอมันมี ulti มาเราแค่กด ulti ไปอีกรอบหนึ่งครับจะเป็นการปาหอกเนาะปึ้มเข้าไปแบบนี้อาจจะดูเหมือนไม่แรงครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมสุดท้ายก็คือจะมีการ combo ร่วมกับทางด้านของ stack พิษซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปทำการเก็บให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาน้องเนล ulti อ่ะมันจะมีการบังคับ stat ให้มันระเบิดอ่ะ feel เหมือนกับตัวละครอย่างโทเซนใช่ไหมเรากด skill สนามรบอ่ะมันจะมีการลบออกแต่ตัวละครนี้มันไม่ได้ลบออกนะครับผมมันบังคับระเบิดเฉยๆเลย <laughs> โคตรปั่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สมกับ limited นะแรงดีแล้วก็มีอะไรที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วเนาะผมขออนุญาต combo ให้ดูกันแล้วกันเริ่มต้นมาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปเล่นเป็นทางด้านของอุราฮาร่าก่อนนะเพื่อ buff ให้เสร็จนะครับผมหรือว่าคุณเล่นสาย sup ตัวอื่นก็ buff อะไรให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บแบบนี้ จากนั้นนะครับผมปล่อย skill สนามรบเร็วสนามรบเนลนะครับผมน้องเนลก็จะเข้าสู่สนามนะจากนั้นนะครับผมให้กด skill ต่อสู้ปุ๊บโอเคนะครับผมก็จะมีการเก็บเนาะปุ๊บแล้วก็โจมตีให้มันเข้าสู่ท่าสุดท้ายนะ เมื่อกี้ผมไม่เข้าสู่ท่าสุดท้ายขออภัยครับนี่ท่าสุดท้ายนะครับผมจะมีการฮิลด้วยนะแล้วก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับการปัดป้องสวนกลับนะครับผมทีนี้ก็จะสลับไปที่ตัวละครที่จะต้องใช้เลยเนาะปึ๊บแบบนี้ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราตี combo ไปเรื่อยๆ stack สนามรบมันก็จะมีการทำงานนะครับผมแล้วก็ stack จิตของ น้องเนลนะครับผมก็จะมีการเพิ่มขึ้นเราก็เล่นตัวละครอื่นไปเลยถ้าพลังงานไม่หมดก็ไม่ต้องสลับไปเล่นน้องเนลก็ได้ ใช้ไปเรื่อยๆครับผมให้เพื่อนนะครับผม2ตัวละครนี้มันกิน stack ไปเรื่อยๆก่อนฮึบ โอเคนะครับผมกดชาร์จสลับไปที่น้องเนลโอเคนะครับผมเต็มแล้วเราก็ปล่อย skill สนามรบได้เลยครับท่าประสานโจมตีปึ้มนะครับผม700,000นะครับผมแล้วก็ ulti น้องเนลต่อเลยครับปึ๊บ ทิมเข้าไป1ทีนะครับผมแล้วก็ปล่อย skill ต่อสู้ก็ได้หรือว่าจะใช้ไอ้ ปัดป้องสวนกลับก็ได้ชาร์จปึ๊บปึ๊บปึ๊บโจมตีตุ้มเข้าไปครับผมนี่เป็นยังไงล่ะ เอ๊บ เอ๊บนะครับผมโจมตีไปเรื่อยๆ ผมแนะนำนะให้ทุกคนเก็บ stack นะครับผมแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครมีอุราฮาร่า C2 นะครับผมก็อย่าลืมสลับมาเป็นอุราฮาร่าก่อนที่ buff มันจะหมดนะครับผม สลับมาเล่นแบบนี้เพราะว่าน้องเนลเนี่ยมันไม่ได้มี stack อะไรที่เก็บเวลาจับเวลานะครับผมมันก็เลยแบบว่าเราปล่อยไว้แบบนั้นก่อนก็ได้ <laughs> โอเคชาร์จนะครับผมแล้วก็เอาน้องเนลมาปาครับผมปึ๊บ ตูมเข้าไปประมาณ 1,400,000นะครับผมนี่อันนี้ก็คือวิธีการเล่นน้องเนลนะครับผมเล่นไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะปึ๊บเห็นไหม stack ก็ครบ20แล้วไอตอนครบ20นี่แหละมันจะแรงอ่ะทีนี้นะครับผมก็ผมให้ดูแล้วใช่ไหมทุกคนไปอ่านดูได้นะว่าวิธีการเก็บไอแต้มตรงนี้เนี่ยมันเก็บยังไงเช่นการโจมตีปกติของน้องเนลนะครับผมก็จะมีการเก็บเหมือนกันนะจริงๆเราไม่ต้องเล่นตัวละครอื่นก็ได้ใช่ไหมเราเล่นแค่น้องเนลอะ <laughs> ใช่ไหมไอสนามรบมันก็ทำงาน ใช่ไหม ปึ๊บ ใช่นะครับผมแต่ว่ามันต้องตีเป็นฮิตสุดท้ายก่อนไม่เหมือนตัวละครอื่นที่แค่โจมตีมันก็หักแล้วเห็นไหม โอเคนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ ulti น้องเนลเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ กัดก่อนครบ20 stack กันดีกว่าปึ๊บ ทีมเข้าไป1ทีนะครับผมปัดป้องสวนกลับกดชาร์จครับผมโจมตีเข้าไปบึ้ม แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทีมเข้าไปครับปึ๊บปึ๊บนะครับผม stack ยังอยู่กดชาร์จครับผม มันกดชาร์จได้อีกรอบนึงปึ๊บทิมเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผมเข้าสู่กัดก่อนและจังหวะนี้ขออนุญาต buff อุราฮาร่าแบบเต็มที่ก่อนนะ แล้วก็น้องเนวปาครับผม มาปึ๊บปาครับจังหวะนี้ติดขี้ไหม ปื้มเข้าไป1.5 ล้าน2 ล้านเห็นไหมซึ่งมันจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อ stack พิษของเราเนี่ยมันอยู่เยอะนะอันนี้ลองประสานดูอะประสานปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเป็นล้าน <laughs> โอเคและนี่ก็คือวิธีการเล่นน้องเนลนะครับผมส่วนต่อไปเคมปาจิใช่ไหมเดี๋ยวลองแนะนำเป็นทางด้านของเคมปาจิก่อนซึ่งเคมปาจิดูเหมือนว่ามันจะเล่นได้ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีด้วยความที่ว่าน้องเนลเนี่ยมันเป็น DPS เกือบเต็มตัวแล้วใช่ไหม นั่นแหละมันคือปัญหาเคมปาจิมันก็อยู่ในสนามนานนะครับผมแล้วก็ไอ้ stack ระเบิดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ทำงานด้วยถ้าจะให้ดีนะในทีมนี้ควรที่จะใส่เนลเคมปาจิแล้วก็จะเป็นทางด้านของอุราฮาร่าด้วยเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ damage ผิดปกติอ่ะมันจะทำให้น้องเนลเก็บ stack ตรงนี้ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งอุราฮาร่าเนี่ยมันจะมีตรงนี้การปล่อยท่าไม่ตายใช่ไหมวะหรือว่าไอ้บอลลูนไอ้ตัวบอลลูนนี่ก็ไม่แน่ใจ <laughs> ไอ้ว่ามันมีอยู่นะครับผมสถานะผิดปกตินะครับผมแบบนี้เราก็สลับไปเล่นน้องเนลนะครับผมเก็บ stack นิดหน่อยนะประสานไปเลยปึ๊บ น้องเนลอาจจะได้เล่นก่อนเคมปาจินะครับผมในช่วงเริ่มต้นเพราะว่าน้องจะมีการเก็บไอ้ ulti ได้ไวถ้าเราเล่นแบบดีๆนะอันนี้ผมเล่นแบบ ยังไม่ได้คำนวณมา <laughs> อ่ะใช้หน่อยปึ๊บ โอเคทิมเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดโจมตี ดู stack ด้วยนะครับผมปั๊บฮะ นี่โจมตีไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่า buff จะหมดเนี่ยเราก็สลับไปเล่นไอตัวละครอุราฮาร่าด้วยนะนี่อย่างเช่น buff จะหมดแล้วผมจะกลับไปที่อุราฮาร่าก่อนปึ๊บปึ๊บ แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆครับจากนั้นน้องเนลนะครับผมสลับมาเล่นหน่อยโอเค เก็บช้ามากเลยนะรอบนี้ <laughs> ปึ๊บโจมตีไปโอเคเก็บได้แล้วนะครับผมทำการปลาทำการปลาอะไรปลาไปเลยนะครับผมจากนั้นเราก็เตรียมเล่นเคมปาจิได้เลยครับนี่เห็นไหมแล้วเคมปาจิเนี่ยมันจะได้โล่ตอนนี้เคมปาจิไม่โดนขัดจังหวะแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นคู่กับน้องเนลแต่ว่าน้องเนลอ่ะมันตีบอสตายก่อนแล้ว <laughs> ก่อนที่เราจะได้เล่นเคมปาจิอ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเคเราก็สับไปเลยครับ1 2แบบนี้ไม่ดีนะทุกคนต้องสลับไปเล่นน้องเนลหน่อยเก็บพลังงานโอเคพลังงาน3สนามรบปุ๊บแล้วก็มา ตอนนี้ศัตรูเนี่ยติดเกราะแตกนะครับผมได้มีการลดต้านทานทุกสายลงอยู่แล้วแล้วก็ยิงไปครับผมปึ๊บน้องเนลก็จะเข้าสู่ ulti นะครับผม พลังงานขาดนิดหน่อยแม่งเอ้ยไม่เข้า ulti อีกโอเคเล่นประมาณนี้นะครับผมน้องเนลก็ทำการโจมตีวน combo แล้วค่อยไปเล่นเคมปาจิครับผมตอนไอ้ลดต้านทานทุกสายมันทำงานนะ มันจะมีลดต้านทานทุกสายกับลดไอ้ต้านทาน damage ผิดปกติอย่าเข้าใจผิดกันนะทุกคน ปาไป แล้วก็ปล่อย skill อุราฮาร่า หลักการการเล่นนะครับผมในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีการ combo แบบใหม่ๆเนี่ยจะเอามาบอกกันแล้วกันนะครับผมแต่ในตอนนี้มันมีประมาณนี้ <laughs> เคมปาจิก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่น้องเนลทำ damage ไปแล้วอ่ะโอเคนะครับผมเคมปาจิมาครับปึ๊บ โอเคสับครับตอนนี้ stack นะครับผมดาอะไรว่าฟาดฟันน้องเนลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมดังนั้นเราจะใช้เคมปาจิไปเลยนะ ปึ๊บโอเค สับไปครับปึ้ม สับมันก็จะมีการใช้สนามรบเรื่อยๆตอนนี้ยังอยู่นะครับผมเอากด ulti กด <laughs> ulti ตรงไหนวะไปเอ้ยกดผิดโอเคนะครับผมทีนี้ก็ ulti ไปครับปึ้มเข้าไป นี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของ ตัวละครอย่างน้องเนลเล่นไม่ได้ยากเลยใช่ไหมเอาล่ะทีนี้ผมสอนเล่นไปแล้วใช่ไหมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดกันหน่อยดีกว่าว่า C0 จนไปถึง C6 เนี่ยมันทำงานยังไงแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าซึ่งน้องเนลผมพูดเลยนะ C0 นะครับผมคือจบคอนเทนต์ได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องปลดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปลดตัวละครนี้มันเก่งอยู่แล้วครับปลดปุ๊บเก่งปั๊บต่อไปอีกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเมื่อเข้าสู่ท่าไม้ตายนะครับผมก็คือน้องเนลเข้าสู่ร่างม้าใช่ไหมจะได้แต้มเจตจำนงนะครับผมมาอีก3แต้มซึ่งแต้มตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเก็บได้ตอนที่มันอยู่ในร่างม้าใช่ไหมล่ะมันต้องเป็นการเก็บอยู่ในร่างปกติเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูกันแล้วกันเนาะซึ่งการที่เราเข้าสู่ ulti ไปปุ๊บแล้วเราได้เจตจำนงมาอีก3แต้มอ่ะมันจะทำให้การันตีว่าเราเนี่ยจะสามารถกดชาร์จ skill เล่นได้อีกนะครับผมเก็บพลังงานดังนั้น ulti ของน้องเนลเนี่ยมันจะได้ไวมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้น C1 นะครับผมถือว่าตัวนี้เจตจำนงอ่ะใช้ได้นะแล้วก็ต่อไปนะครับผมยังไม่ได้หมดแค่นั้นเขาให้มาเยอะมากทุกครั้งที่ปล่อย skill สนามรบใดๆเนลนะครับผมจะได้รับเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่าชำระบัญชีนะครับผมต่อเนื่อง8วินาทีในระหว่างนี้ damage skill สนามรบเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง 50% ถามว่าดีไหมผมบอกเลยใช่ไหมว่าสนามรบของน้องเนลอ่ะมันทำงานอยู่ตลอดเวลาไอ้หลอดสีชมพูอ่ะนั่นหมายความว่าคุณจะมีทางด้านของไอ้ตัวนี้อยู่ตลอดเวลาเลย <laughs> โอเคนะครับผมก็จะทำให้ไอ้ท่าที่ผมเล่นไปแล้วมัน ulti ไอ้ skill ได้1,000,000ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มไปอีก 50% โอ้ก็ถือว่าดีนะครับผมยังไม่ได้หมดแค่นั้นเว้ยตัวละครนะครับผมทั้งหมดในทีม damage สายทะลวงเพิ่มขึ้น 20% ดังนั้นไม่ใช่แค่น้องเนลนะครับผมงินก็จะทำให้แรงมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแค่น้องเนลอะยังไงแม่งก็คุ้มอยู่แล้วเว้ยสำหรับทางด้านของตัวนี้แต่ถ้าจะเอาไป boost ก็ C1 นะครับผมก็เก่งมากๆเลยเนาะแล้วก็ต่อไปครับผม C2 โอ้โห C2 เนี่ยจะเป็นการเล่นน้องเนลเข้าสู่ร่างม้านะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเราเล่นร่างม้าให้เสร็จใช่ไหมเวลาร่างม้า ulti ไปปุ๊บมันจะทำให้ศัตรูเกราะแตกลดต้านทานทุกสายเราพร้อมเล่นตัวละครอื่นแล้วนะครับผมต่อให้มันไม่ใช่สายเดียวกันกับน้องเนลอย่างเช่นคุณไปเล่นเป็นเคมปาจิคุณก็สลับไปเล่นเป็นเคมปาจิไปเลยนะครับผมแบบนี้ซึ่งไอตัวนี้มันเพิ่มอะไรขึ้นมาก็คือเวลาเราใช้ไอ skill ที่อยู่ในร่างม้านะครับผมมันจะทำให้ได้รับโจมตีคุกคามในแต่ละชั้นนะครับผมจะเพิ่ม damage critical 20% ต่อเนื่อง20วินาทีซ้อนทับได้สูงสุดถึง4ชั้นโอ้โหนั่นหมายความว่าเราจะได้ cri damage นะครับผมให้กับตัวละครถัดไปที่เราเล่นนะครับผมเท่าไหร่ 80% damage critical 80% โอ้โห บอกเลยว่านอกจาก ulti ของน้องเนลอ่ะมันจะมีการแรงขึ้น ไม่ ulti ของน้องเนลเนี่ยมันจะมี cri damage ที่เพิ่มขึ้น 80% แล้วเพื่อนยังได้ damage critical อีกคุณคิดว่าไงนะครับผมสำหรับทางด้านของ C2 ปลดไหมโคตรที่จะคุ้ม C0 ก็ตึงแล้ว C1 ก็ตึง C2 ก็ตึงโอ้ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น C3 C3 เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมมันเป็นแค่ทางผ่านเนาะตรงนี้มันจะทำให้พวก damage ทำให้ตายหรือว่า skill ต่างๆนานาของเราเนี่ยมันแรงมากยิ่งขึ้นแต่ส่วนใหญ่ damage ของน้องเนลเนี่ยมันก็แรงมาจากทางด้านของ damage ผิดปกติอยู่แล้วต่อไป C4 นะครับผมเมื่อตัวละครใดๆปล่อยนะครับผมทางด้านของการปัดป้องโจมตีสวนกลับอัตรา critical ของน้องเนลเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 20% และ damage critical เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง 40% เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่เป็น 30 วินาทีตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันให้เพื่อนแต่ที่จริงแล้วมันให้น้องเนลเองนั่นแหละถามว่าดีไหมผมก็มองว่าดีนะเพราะว่าเอฟเฟกต์นี้มันอยู่ 30 วินาทีใช่ไหมต่อให้เราสลับไปเล่นเพื่อนนะครับผมแล้วน้องเนลอัตรา critical เพิ่มขึ้น damage critical เพิ่มขึ้นได้อะไรได้ skill สนามรบที่มันแรงขึ้นครับผมและถ้าเกิดว่าเรามีเวลามากพอนะครับผมแบบ 30 วิตรงนี้ใช่ไหมคือผมยังไม่ได้ปลดไงยังไม่แน่ใจว่ามันจะทันทางด้านของ ulti ร่างม้าน้องเนลหรือเปล่าได้ปาหอกหรือเปล่าถ้าได้ปาหอกมันก็จะแรงขึ้นการันตีเรื่องทางด้านของ damage critical ไปอีกก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับ C4 แล้วก็ต่อไป C5 เป็นแค่ทางผ่านเฉยๆนะครับผมกับการอัพ skill เนาะสุดท้ายเลยนะครับผมจะเป็นทางด้านของ C6 C6 โกงไหมเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมหลังจากปล่อย skill สนามรบ Fusion Zero จะมีการปล่อยปัดป้องสวนกลับได้โดยตรงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหมายถึงเพื่อนหรือว่าน้องเนลจะปล่อยปัดป้องสวนกลับได้เลย ตรงนี้นะครับผมขอตัดทิ้งกันแล้วกันไม่ได้มีอะไรที่ว้าวมากถ้าเราได้ปัดป้องสวนกลับให้กับตัวเองก็แสดงว่าเราจะได้เจตจำนงต่อสู้มาเพิ่มนะครับผมก่อนเข้าสู่ร่าง ulti เนาะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับอันที่2ก็คือถ้าไม่ตายตอนที่เราอยู่ในร่างม้านะครั้งแรกในสถานะร่างม้าจะไม่มีการใช้พลังงานถ้าไม่ตายและจะไม่ยกเลิกนะครับผมสถานะของร่างม้าน้องเนลนะครับผมโดยจะมีการ refresh จำนวนการใช้ปัดป้องนะครับผมแล้วก็กระโดดเหยียบย่ำด้วยตนเองแล้วก็จะทำให้เจตจำนงต่อสู้นะครับผมเพิ่มขึ้นเต็มที่ทันทีอ่ะทุกคนงงไหมถ้าเกิดว่างงนะครับผมจะบอกให้ก็คือน้องเนลนะครับผมจะได้ ulti ถึง2รอบปกติแล้วเราเล่นน้องเนลเนี่ยก็คือเราจะเป็น ulti ร่างม้าใช้ skill ไอ้พลหอกใช้ skill ปัดป้องสวนกลับแล้วก็ปา ulti เราเตรียมสลับไปเล่นตัวละครอื่นใช่ไหมยังไม่ต้องสลับนะครับผมเล่นน้องเนลต่อครับผมเพราะว่ามันยังไม่ออกจากร่างม้าเราก็เล่นต่อก็คือ ulti ไปอีกรอบหนึ่งได้เลยโอ้โห ผมบอกเลยนะว่า ulti โคตรที่จะแรง <laughs> และถ้าเกิดว่าเรา ulti ได้2รอบเนี่ยก็แรงขึ้นไปอีกสมกับเป็นทางด้านของตัวละครสนามรบนะครับผมแต่ก็แอบแย่งตัวละครอื่นเล่นอยู่เหมือนกันนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมกับตัวละครอย่างน้องเนลจะปลด C อะไรกันบ้างนะครับผมส่วนตัวของผมเนี่ยก็กำลังจะไป C5 นะและคิดว่าก่อนน้องเนลออกยังไงก็จะเอาเป็นทางด้านของ C6 นะครับผมตามที่พูดเอาไว้ว่าถ้าน้องเนลมาเนี่ยจะเป็น C6 นะครับผมเพราะว่าอวยตัวละครนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไปและก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
残念だ。遅い。ここよ。
遅くなっちゃってすいません。紅姫、紅姫、91先陣方天大砲。
神死にの槍無刀連陣。
終わりね。
行くぞセロシンクレット。
歌えガミューサ。一発の口を聞かないで。ここよ。終わりね。はい、おしまい。
神死にの槍無刀連陣。
ランサドール・ベルデ。遅い。はい、おしまい。一度人からホローとなり獣と化した。そして再びアランカルとして理性を取り戻した。
相変わらずやな。
何か私にお手伝いできることは？